สวัสดีครับทุกคนสวัสดี FC ตุ๊กตุ๊ก Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูบรรยากาศธรรมชาตินะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยหรือฝายนะครับ ตามที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำที่ผมมาตกปลานะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าดูพื้นที่แล้วพื้นที่จะโล่ง มีหลายจุดนะครับที่ผมวางแผนไว้ว่าจะมาวางเบ็ดตกปลาไว้นะครับหรือเอาเต็นท์มากางตกปลาชมวิวทิวทัศน์แบบชิลๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาตกด้านขวามือนี่นะครับ ตามที่กล้องกำลังบินเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วอยู่ด้านขวานี่นะครับ จะมีคุณผู้หญิงนะครับ ก็คือภรรยาหรือภรรยาผมเองนะครับ แฟนกำลังยืนดูเบ็ดตกปลาแบบหมู่บ้านหมู่บ้านนะครับ แบบบ้านๆก็คือว่าแบบไม้เสียบนะครับเขาก็ดูของเขาอยู่ แล้วก็จะมีเบ็ดฝรั่งนะครับ เบ็ดฝรั่งหรือเบ็ดตกปลาแบบทันสมัยหน่อยนะครับ อยู่ด้านซ้าย2คันนะครับ แบบเชือกแบบรอกเอ็นนะครับโอเค ตอนนี้เขาก็ดูปลานะครับ ดูปลาอยู่ดูเบ็ดตกปลาอยู่นะครับ ว่ามันดึงไหมแต่มันดึงตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ ใส่ไม่ถึงนาทีก็ดึงแล้วครับมาปลามันเยอะมาก แต่มันจะเป็นปลาเล็กๆนะครับ ตอนนี้เขาก็ดีใจเขาก็เต้นโชว์หน่อยนิดนึงนะครับโอเคปลาเยอะนะครับเขาก็ยืนดูนะครับ เหมือนเขาจะตื่นเต้นนะครับ เขาก็ชอบนะครับ ตั้งแต่ผมพาตกปลามาเนี่ยเขาชอบนะครับ ก็มาดูหมายอีกต่อไปนะครับ หมายอีกต่อไปก็จะอยู่ด้านนี้เลยนะครับ ด้านในสุดนะครับจะมีน้ำไหลนิดนึงนะครับ แต่มันเหมือนคล้ายๆ จะเป็นฝายก็ไม่ใช่นะครับ เหมือนจะเป็นคันนานี่ก็อาจจะใช่นะ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มันจะมีน้ำไหลนิดนึงด้านขวามือนี่นะฮะนี่เห็นไหมครับ ไหลนิดเดียวเอง แต่ผมก็ยังไปไม่ถึงหรอกครับ ก็ลองบินมาดูหมายดูนะครับว่ามันมีแหล่งตกปลาที่ดีๆไหมมีปลาใหญ่ ๆ บ้างไหมอ่าฮะแต่ช่วงนี้ผมเห็นแต่ปลาตัวเล็กๆนะครับ ที่กินเบ็ดหรือกัดเบ็ดผมเอง ก็ได้มาพอได้ต้มสัก2มื้อ3มื้อเนี่ยครับ ก็ดูที่เคยตกได้นะครับ ก็ได้ประมาณนั้นแหละครับนี่จะพามาดูเลยนะครับ พื้นที่ใหญ่มากนะครับ ในการดำรงชีวิตทำมาหากินหรือตกปลาไว้ทำมาหาทำกินนะครับ นี่ครับ มาผมก็จะพามาดูนะครับ ส่วนมากจะเป็นชาวบ้านชาวช่องใกล้ๆบ่อน้ำนี่แหละครับ ที่จะมาตกปลา ก็ผมไปตกปลาคนเดียววันนั้นก็ได้เยอะนะครับ แล้วก็ต่างคนเขาก็มาดูมาชมกันนะครับ นี่ก็ยืนดูเบ็ดตกปลาอยู่นะครับ โอเค หมายนี้ดีมากครับ ปลาธรรมชาติสุดๆเลยครับ เนื้อปลาหอมกินก็อร่อยนะครับ ต้มก็อร่อยแกงก็อร่อยนะครับ จะทอดก็แซ่บนะครับ สุดๆเลยนะครับ แล้วจะมีฝายนะครับ และสะพานรถข้ามนะครับ สวยๆนะครับ ก็พามาชมมาดูนะครับ เนี่ยสวยมากนะครับ เห็นไหมครับ ผมชอบมาดูตอนที่น้ำไหลครับ ถ้าน้ำไม่ไหลมันก็จะเงียบๆเหงาๆหน่อยนิดนึง แต่ดูตอนน้ำไหลนี่ก็จะสดชื่นและมีความสุขนะครับ สบายหูสบายตาครับ รู้สึกว่าได้เห็นอะไรที่แปลกๆและชอบชื่นใจสดชื่นนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากธรรมชาติตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ สวยงามแวะมาชมมาเที่ยวได้นะครับ ตกปลานั่งกินลมชมวิวได้เลยนะครับ หรือหาอะไรมารับประทานแบบแซ่บๆได้ตามสบายเลยครับ ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วย สวัสดีครับ